คนแบบไหนที่จะมาเป็นรักครั้งใหม่ของแอฟ ทักษอร เรียกได้ว่าเป็นสาวที่ทั้งสวยและสตรองแบบสุดๆไปเลยล่ะค่ะสำหรับคุณแม่แอฟ ทักษอร เพราะว่าหลังจากหย่าขาดกับอดีตสามีอย่างสงกรานต์นะคะก็ขอเป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวดูแลน้องปีใหม่ลูกสาวสุดที่รักมาได้ดีตลอดค่ะแต่งานนี้ก็ยังไร้วี่แววเรื่องของหัวใจรักครั้งใหม่ของเธอนะคะแล้ววันนี้เราจะพาทุกคนไปล้วงลึกเรื่องราวความรักครั้งใหม่หากวันหนึ่งสาวแอฟนั้นต้องเลือกใครสักคนเข้ามาในชีวิตเธอจะเลือกคนแบบไหนค่ะซึ่งสาวแอฟนะคะก็ได้ให้คำตอบว่าข้อแรกสำคัญสุดๆต้องเป็นคนที่รักลูกเราเพราะตอนนี้ไม่ได้ตัวคนเดียวแล้วและต้องมั่นใจเขาจะทำให้ลูกเรามีความสุขให้ได้อันดับ2คืออยู่กับเราแล้วต้องพาเราก้าวและเติบโตไปข้างหน้าให้เคารพให้เกียรติซึ่งกันและกันง่ายๆเลยคือคบกันแล้วก็ทำให้เจริญมากขึ้นทั้งกายและใจและเมื่อถามว่าคิดเห็นอย่างไรกับประโยคทนอยู่เพื่อลูกหรือทนอยู่เพื่อให้โลกยอมรับ ซึ่งแอฟมองว่าเป็นความเชื่อที่แตกต่างของแต่ละบุคคลหรือแนวความคิดของแต่ละครอบครัวซึ่งสาวแอฟเคยผ่านชีวิตคุณพ่อคุณแม่แยกทางกันแต่ไม่มีปัญหาเลยเพราะว่าท่านยังคงเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันมาตลอดทำให้มีผู้ปกครองถึง4คนมันทำให้มีความสุขไปอีกแบบนั่นทำให้แอฟเชื่อว่าเราโตมาแบบนี้ได้เราก็ต้องทำได้ทำไมแอฟต้องไปทนเพื่อให้คนยอมรับว่าเราประสบความสำเร็จในชีวิตแต่งงานแล้วคุณค่ามันอยู่ตรงไหนความสุขจริงๆคืออะไรและที่สำคัญจะให้แอฟมานั่งเล่นละครจัดฉากจนลูกโตแล้วรู้ความจริงแอฟทำไม่ได้ไม่อยากหลอกลูกเพราะลูกคือคนที่เรารักที่สุด เรียกได้ว่างานนี้นะคะสาวแอฟของเราก็บอกแล้วล่ะค่ะว่าคนแบบไหนในอนาคตที่จะมาใช้ชีวิตร่วมด้วยกับสาวแอฟนะคะงานนี้หนุ่มๆก็คงต้องเตรียมตัวเตรียมใจขายขนมจีบได้เลยล่ะค่ะ แต่ถ้าไม่จริงจังงานนี้สาวแอฟของเราก็ต้อง bye bye ไปก่อนนะจ๊ะเอาเป็นว่าถ้าหากมีความคืบหน้าอย่างไรทางเราก็จะรีบนำมาอัปเดตให้เพื่อนๆได้คอยติดตามกันทันทีเลยล่ะค่ะ